สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวเกม Hitman 2 Start Easy ต้องขออภัยที่ป๊อตหน่อยนะครับ เล่นโหมด Easy อันนี้มันจะดู มันน้อยกว่าภาค Blood Money ใช้ เป็นเก็บเสียง เดินเข้ามา ดูผ่านประตู เฮ้ยแปะแปะแปะ เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เราไม่ทำไม่ทำ ประตู เดี๋ยวไม่ใครเจอศพ ค่อยๆเดินไป ค่อยๆเดินไป เฮ้ยเราต้องวิ่งหนี ตรงนี้ไปไม่ได้เหมือนกัน เฮ้ยห้องใต้ดิน โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลย เฮ้ยห้องเบาๆขอได้ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยทำไม ห้องนี้ต้องมี แย่แล้วห้องครัว ห้องครัว ยังไม่มีใครสงสัยเรา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย อย่าสงสัย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มีใครอยู่ไหมไม่มีปลอดภัย โอเค ไปทางนี้ น่าจะปลอดภัย โอ้ยประตูนี้ เฮ้ย จะเอ๋ โอ้ย อุ้ย ต่อยต่อย มาแล้วอย่า เอ้า เอ้า หายไปไหนอะ ประตูปิดอีกต่างหาก เราต้องรอดเราต้องรอด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปิดปิด เฮ้ย เฮ้ยกระสุนหมด โอ้ยโอ้ยโอ้ย หนีวะ โอ้ยโอ้ย no เลือดที่หมดแล้ว ต้องกินข้าว โอ้ย เฮ้ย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  แฮะชัดกัน เอ้าสองนัด ไม่กลัวใครอีกต่อไปแล้ว เฮ้ย แบ่ง นัดเดียว แบ่ง อะไรอะ บูกระสุน ไปต่อไปต่อ โอ้ยไปจะไปยังไงอะ อุ้ยโอ้ ใครยิง อ๋อ อ๋อ